สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิวนะคะ วันนี้พิวก็จะมาแนะนำวิธีการคำนวณคอนกรีตผสมเสร็จนะคะ การคำนวณคอนกรีตผสมเสร็จนะคะ ว่าเราจะได้ใช้จำนวนกี่คิวนะคะ คือ ก็จะมีการใช้คือความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความหนานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ วิธีการหาจำนวนคิวของคอนกรีตผสมเสร็จนะคะ ก็จะมีความกว้าง คูณความยาวนะคะ แล้วก็คูณความหนา เราจะยกตัวอย่างเป็นพื้นที่หน้าบ้านนะคะ พื้นที่หน้าบ้านก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนน ถนนหน้าบ้าน ตรงที่เราจะเทคือจะตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาค่ะ แล้วก็ความหนาจะเป็นตรงนี้ ความยาวของพื้นที่จากบ้านมาถึงถนนนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สิบ เมตรค่ะ และความหนาเราใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เซนนะคะ เราคิดเป็นเซนก็ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ยังไม่คล่องในการคำนวณนะคะ สามารถบอกเข้าไปอีกหนึ่งเซนได้นะคะ เพื่อการยุบตัวของสลัมนะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ เอาความยาวนะคะสิบ เอาความกว้างนะคะ สิบ เมตร คูณ สิบห้า เมตร คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ เท่ากับ สิบสอง คิวนั่นเองค่ะ ก็คือ สิบ เมตร คูณ สิบห้า เมตร คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ได้เท่ากับ สิบสอง คิวนะคะ เราก็จะได้เป็นเทในพื้นที่ สิบสอง คิวของการเทหน้าบ้านของเรานะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอนกรีตผสมเสร็จทางร้านเรานะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้นะคะ หรือจะทักแชทไปที่เพจจำลองชัยโฮมเซ็นเตอร์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้พิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ